การเพาะต้นกล้าจากพริกสดจะได้พริกตรงตามกับสายพันธุ์ที่เราต้องการ จะเป็นการประหยัดต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์สำหรับวิธีการทำแค่เอาเมล็ดของพริกก่อนนำไปแช่น้ำเพื่อที่จะคัดเอาเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์เมล็ดที่ลอยน้ำเนี่ยเราจะตักทิ้งไปเลยคือเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์จะใช้ไม้ปลายแหลมหน่อยหนึ่งทิ่มลงไปประมาณครึ่งเซนติเมตรเราจะหยอดไปหลุมละหนึ่งเมล็ดหยอดแล้วก็ใช้มือกดเพื่อที่จะกลบดินหน่อยจะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันเมล็ดเขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นเราจะรอไปจนถึง สี่สิบห้า วันเราถึงจะสามารถที่จะนำต้นกล้าพริกเนี่ยไปปลูกได้นี่ก็จะเป็นเป็นพริกเกลือที่เราได้ต้นกล้ามาจากการเพาะเมล็ดซึ่งจะมีลักษณะที่สมบูรณ์เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราเก็บมาใหม่ๆแล้วก็จะได้ตรงตามสายพันธุ์ซื้อพริกมาแล้วประกอบอาหารไม่หมดเราก็สามารถที่จะนำมาเพาะแล้วก็นำไปปลูกต่อได้เทคนิคการเพาะต้นกล้าพริกจากพริกสดเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพาะต้นกล้าพริกจากพริกสดนะครับ ข้อดีของการเพาะต้นกล้าจากพริกสดจะมีข้อดีก็คือหนึ่งละจะได้พริกตรงตามกับสายพันธุ์ที่เราต้องการก็คือเราชอบพริกรสชาติแบบไหนนะครับเราสามารถที่จะเก็บเอาเมล็ดสดเนี่ยมาเพาะได้เลยส่วนที่สองก็คือจะเป็นการประหยัดต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้อสามก็คือสามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับก็คือถ้าเรามีพริกสดอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะนำมาเพาะได้เลยส่วนข้อที่สี่เนี่ยก็คือจะได้เมล็ดที่สมบูรณ์แล้วก็มีอัตราการงอกสูงนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยที่เราต้องมีก็คือเป็นพริกสดพริกที่สุกแล้วคือเราเก็บมาจากสวนเราชอบสายพันธุ์นี้เราก็เก็บมาเลยนะครับแล้วก็มีมีดแล้วก็จะมีช้อนเอาไว้คัดเมล็ดมีถาดรองเวลาเราแกะแล้วก็จะมีถ้วยกับน้ำนะครับเอาไว้คัดเมล็ดแล้วก็จะมีดินเป็นดินปลูกเป็นดินถุงก็ได้แล้วก็จะมีถาดเพาะนะครับมีไม้แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการรดน้ำนะครับพร้อมน้ำด้วย สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือเราจะมาแคะเอาเมล็ดของพริกก่อนในขั้นตอนวิธีการแคะนะครับขั้นตอนแรกเราจะตัดส่วนที่เป็นขั้วออกไปก่อนแล้วก็เราจะแบ่งแบ่งเมล็ดพริกนี่ครับแบ่งเม็ดพริกเนี่ยก็คือเราจะแบ่งตามความยาวเป็นสามส่วนเราจะตัดส่วนสุดท้ายออกส่วนปลายออกนะครับเพราะว่าส่วนนี้ถ้าเป็นเมล็ดก็จะไม่สมบูรณ์ส่วนนี้เราจะเอาออกทิ้งแล้วก็เราจะผ่าเอาเมล็ดข้างในเราใช้มีดผ่าเอาเมล็ดข้างในนะครับผ่าเสร็จแล้วก็ใช้มีดเขี่ยออกมาเมล็ดพวกนี้นะครับหลังจากที่เราแคะเมล็ดพริกเสร็จเราก็จะนำไปแช่น้ำเพื่อที่จะคัดเอาเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์ตัวนี้ขั้นตอนนี้นะครับหลังจากที่เรานำเมล็ดพริกลงมาแช่แล้วนะครับเราจะคัดเอาเฉพาะเมล็ดที่จมน้ำเพราะว่าเมล็ดที่ลอยน้ำเนี่ยจะเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์เราจะคัดเอาเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์ไปเพาะนะครับส่วนเมล็ดที่ลอยน้ำเนี่ยเราจะตักทิ้งไปเลยคือเป็นเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ถึงเราจะนำไปเพาะเนี่ยก็อาจจะไม่งอกเลยนะครับหรืออัตราอัตราการงอกเนี่ยจะต่ำ หลังจากที่เราคัดเมล็ดพันธุ์พริกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เป็นถาดเพาะตัวถาดเพาะเนี่ยเราจะใช้ดินถุงนะครับเป็นดินถุงสำหรับเพาะต้นไม้เพาะกล้าไม้นะครับ ในการเอาดินใส่ถาดเพาะนะครับให้เราใช้นิ้วมือกดกดลงไปให้แน่นหน่อยหนึ่งไม่งั้นดินเขาจะยุบตัวลงไปเยอะเกินไปหลังจากที่เราเพาะแล้วเมื่อต้นกล้าพร้อมที่จะปลูกแล้วจะได้มีดินที่เต็มหลุมอยู่เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราเตรียมดินใส่ถาดเพาะเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำเป็นหลุมเพาะโดยเราจะใช้ไม้นะครับไม้ปลายแหลมหน่อยหนึ่งทิ่มลงไปประมาณครึ่งเซนติเมตรตัวนี้สำคัญความลึกของหลุมเนี่ย ก็คือต้องเท่ากันตัวนี้ต้องเท่ากันถ้าเกิดไม่เท่ากันเนี่ยเขาจะงอกไม่พร้อมกันนี่เป็นเทคนิคของการเพาะเมล็ดในถาดเพาะนะครับ หลังจากที่เราทำหลุมสำหรับเพาะเมล็ดเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการหยอดเมล็ดเราจะหยอดไปหลุมละหนึ่งเมล็ดนะครับหยอดแล้วก็ใช้มือกดเพื่อที่จะกลบดินหน่อยนะครับ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการรดน้ำขั้นตอนในการรดน้ำเราควรที่จะระวังควรที่จะใช้วิธีการรดพ่นเป็นสเปรย์เพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดเนี่ยกระเด็นออกจากถาดเพาะนะครับ ในการรดนะครับเราต้องรดให้ชุ่มนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนการดูแลรักษาเนี่ยก่อนที่พริกจะงอกนะครับต้นกล้าจะงอกขึ้นมาเนี่ยเราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มรดน้ำให้เป็นประจำทุกวันพยายามอย่าให้โดนฝนนะครับอย่าให้โดนฝนเพราะว่าถ้าเกิดเขายังไม่งอกเนี่ยไปโดนฝนเมล็ดเขาจะกระเด็นออกจากถาดเพาะนะครับ การเพาะเมล็ดพันธุ์พริกจากพริกสดนะครับจะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันเมล็ดเขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้นหลังจากที่เราเพาะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะรอไปจนถึง สี่สิบห้า วันเราถึงจะสามารถที่จะนำต้นกล้าพริกเนี่ยไปปลูกได้หรือถ้าเราจะไม่นำไปปลูกลงแปลงนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกในถุงดำหรือถุงเพาะที่เป็นถุงสำหรับปลูกหรือจะปลูกใส่กระสอบปลูกใส่กระถางใส่ขวดก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะนำไปปลูก สำหรับเมล็ดพริกที่เราเพาะในถาดนะครับเพาะเป็นต้นกล้าพริกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะปล่อยไว้นานเกินหกสิบวันเพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยชะงักการเจริญเติบโต สำหรับเทคนิคนี้นะครับสามารถใช้กับพริกได้ทุกสายพันธุ์แล้วก็รวมไปถึงเมล็ดของผักชนิดอื่นนะครับพืชผักชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกมะเขือมะเขือเทศก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นเป็นพริกเกลือที่เราได้ต้นกล้ามาจากการเพาะเมล็ดสดนะครับเพาะเมล็ดจากเม็ดสดซึ่งจะมีลักษณะที่สมบูรณ์เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราเก็บมาใหม่ๆแล้วก็จะได้ตรงตามสายพันธุ์พริกเกลือเนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่เขาอยู่ได้นานตัวนี้ก็อายุหกเดือนแล้วยังจะมีดอกมีอะไรต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านสนใจที่จะปลูกพริกเองนะครับท่านมีพริกสดอยู่แล้วก็สามารถที่จะนำเอาพริกสดเนี่ยมาแคะเอาเมล็ดแล้วก็มาทำวิธีการเพาะนะครับมาเพาะด้วยเทคนิคแบบนี้สามารถที่จะทำได้เลยซึ่งถือว่าเป็นการประหยัดต้นทุนในเรื่องของการซื้อเมล็ดแล้วก็เราจะได้พริก ที่มีรสชาติตามที่เราต้องการตามที่เราชอบหรือซื้อพริกมาแล้วประกอบอาหารไม่หมดเราก็สามารถที่จะนำมาเพาะแล้วก็นำไปปลูกต่อได้เทคนิคการเพาะต้นกล้าพริกจากพริกสดเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ